ถ้าคุณเห็นช่อง YouTube ที่มีชื่อว่าจิตวิญญาณ แล้วเจอคลิปหนึ่งที่บอกว่า ให้คุณไปที่กุฏิเงียบ คุณอย่าไปเด็ดขาด ผมไม่รู้ว่ากระทู้นี้จะอยู่ได้นานแค่ไหน หรืออาจจะมีใครอ่านมันจนจบหรือเปล่า เพราะตอนนี้แม้แต่การมองแป้นพิมพ์ ผมยังรู้สึกว่าตัวอักษรบางตัวมันดูพลาดเลือน เหมือนมันไม่เคยมีอยู่จริง ผมชื่อนนท์ อย่างน้อยนั่นคือชื่อผมที่ผมเรียกตัวเองมาตลอด 26 ปี เรื่องมันเริ่มจากความจน แม่ของผมป่วยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย หมอบอกว่าให้ทำใจ แล้วรอเวลาให้ท่านจากไปอย่างสงบที่สุด แต่คนเป็นลูกเนี่ย ต่อให้ต้องแลกด้วยอะไรก็ยอมทั้งนั้น เพื่อรักษาชีวิตของคนที่เรารักไว้ ในคืนที่ผมนั่งเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาล ท่ามกลางเสียงเครื่องช่วยหายใจที่ดังเป็นจังหวะน่ารำคาญ ผมบังเอิญเปิดไปเจอคลิปหนึ่งใน YouTube เป็นคลิปของช่องจิตวิญญาณ ปกติช่องนี้จะเล่าเรื่องผีทั่วๆไป แต่คลิปนั้นต่างออกไป มันเป็นวิดีโอความยาวแค่4 นาทีที่ไม่มีการตัดต่อ พิธีกรที่ชื่ออาร์ตพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เกี่ยวกับวัดป่าแห่งหนึ่งในจังหวัดแถบภาคกลาง วัดที่ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังในหน้าหนังสือพิมพ์ แต่เป็นที่รู้จักกันในหมู่ของคนที่ยอมแลกทุกอย่าง พี่อาร์ตพูดถึงสิ่งที่เรียกกันว่ากุฏิเงียบ ในคลิปบอกว่าที่นั่นไม่ใช่ที่สำหรับปฏิบัติธรรมธรรมดา แต่มันคือสถานที่รองรับคำบนบานที่หนักหนาเกินกว่าบุญบารมีปกติจะประทานให้ได้ เงื่อนไขคือคุณต้องเข้าไปอยู่คนเดียว1 คืน และทำตามกฎอย่างเคร่งครัด ห้ามขาดตกบกพร่องแม้แต่ข้อเดียว แล้วคำขอของคุณจะเป็นจริง ผมไม่ได้เชื่อง่ายๆหรอก จนกระทั่งผมเห็นคอมเมนต์ใต้คลิป มันเป็นคอมเมนต์จากคนที่บอกว่าลูกสาวหายป่วยจากโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด หลังจากที่เขาไปที่กุฏิเงียบ แต่เขากลับจำไม่ได้ว่าลูกสาวชอบกินอะไร หรือแม้แต่จำวันเกิดของเธอไม่ได้เลย ตอนนั้นผมหน้ามืดตามัว ความกลัวที่จะเสียแม่ไปมันมากกว่าความกลัวสิ่งลี้ลับ ผมทักไปถามข้อมูลเชิงลึกในเพจของช่อง จนได้พิกัดมา ผมขับรถไปถึงวัดนั้นในช่วงโพล้เพล้ บรรยากาศของวัดป่าแห่งนี้ดูแปลกประหลาดอย่างที่ในคลิปบอกไว้จริงๆ แม้จะเป็นวัดใหญ่ มีโบสถ์สวยงาม แต่บริเวณที่เรียกว่าเขตสังฆวาสชั้นในกลับเงียบสงัดจนน่าขนลุก ไม่มีเสียงนกหรือแมลง ทั้งที่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ใหญ่ พระลูกวัดรูปหนึ่งเดินมารับผม ท่านไม่ได้ยิ้มแย้มเหมือนพระทั่วไป ดวงตาของท่านดูเหนื่อยล้าและว่างเปล่า ท่านยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งที่ขอบเริ่มเปื่อยยุ่ยให้ผม พร้อมกับกุญแจเหล็กสนิมเขรอะ เข้าไปแล้วห้ามออกจนกว่าแสงแรกจะส่องถึงยอดกุฏิ ท่านพูดแค่นั้นก่อนจะเดินหายไปในความมืด ทิ้งให้ผมยืนอยู่หน้ากระท่อมไม้หลังเล็กที่ตั้งแยกตัวออกจากกุฏิหลังอื่นๆมาดูเก่าคำคร่าแต่สะอาดสะอ้านอย่างน่าประหลาด ผมเปิดประตูกุฏิเข้าไป กลิ่นแรกที่ประทัดจมูกไม่ใช่กลิ่นอับของไม้เก่า แต่มันคือกลิ่นธูปหอมๆที่รุนแรงจนชวนคลื่นไส้ ในห้องมีเพียงแค่ไม้ไผ่ อาสนะสวดมนต์ และโต๊ะหมู่บูชาเล็กๆที่มีรูปถ่ายขาวดำของอดีตเจ้าอาวาสตั้งอยู่ข้างๆแจกันดอกไม้แห้งเหี่ยว ผมหยิบกระดาษในมือขึ้นมาอ่านภายใต้แสงไฟสลัวจากเทียนเล่มเดียวที่จุดทิ้งเอาไว้ให้ หัวกระดาษเขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า กฎสำหรับการพำนักในกุฏิเงียบ และนั่นคือตอนที่ผมเริ่มรู้ตัวว่า ผมอาจจะก้าวเข้าไปในที่ที่ไม่ควรอยู่ตั้งแต่วันแรกที่ผมนั้นกดคลิปดูในช่องนั้นแล้ว กฎพวกนี้ไม่ใช่กฎของสงฆ์ แต่มันคือกฎของการเอาชีวิตรอด ผมทรุดตัวลงนั่งบนอาสนะที่สากได้เย็นเยียบ กระดาษในมือสั่นตามแรงมือของผม กลิ่นธูปในห้องมันเริ่มเข้มข้นขึ้นจนผมรู้สึกเหมือนอากาศมันหนาตัวขึ้นจนหายใจลำบาก ผมไล่สายตาอ่านกฎที่เหลืออย่างละเอียด ลายมือบนกระดาษดูเหมือนจะจงใจเขียนให้เราอ่านไปกดดันไป กฎข้อที่1เข้าพักได้เพียงคนเดียว ห้ามติดต่อโลกภายนอก กฎข้อที่2จุดธูปขอพรได้เพียง1ดอก หากควันแตกเป็น2เส้น ให้รีบดับด้วยน้ำมนต์ข้างหัวนอนทันที เพราะเขากำลังแย่งกินเครื่องเซ่น กฎข้อที่3เวลา 02:13 น.หากมีพระมาเคาะประตู ให้ถามว่าบทไหน หากคำตอบไม่ใช่ชื่อบทสวดมนต์ ให้เงียบที่สุดจนกว่าเสียงฝีเท้าจะหายไป กฎข้อที่4ในกุฏิจะมีรูปถ่ายอดีตเจ้าอาวาส ห้ามจ้องนานเกิน7วินาที เพราะดวงตาในรูปจะเริ่มขยับตามคุณ กฎข้อที่5หากได้ยินเสียงสวดมนต์พึมพำมาจากใต้พื้นไม้กระดาน ห้ามสวดตามเด็ดขาด แม้มันจะเป็นบทสวดที่คุณคุ้นเคย เพราะนั่นไม่ใช่เสียงของพระ แต่เป็นเสียงของคนที่เคยอยู่ที่นี่ ผมพยายามรวบรวมสติที่กระเจิดกระเจิง นึกถึงภาพแม่ที่นอนซูบผอมอยู่บนเตียงโรงพยาบาล ภาพนั้นคือเชื้อไฟเดียวที่ทำให้ผมไม่วิ่งหนีออกไปตอนนี้ ผมหยิบธูปขึ้นมาหนึ่งดอก จุดด้วยไฟแช็กที่เตรียมมา ควันสีขาวลอยล่องขึ้นสู่เพดานห้องอย่างช้าๆ ผมพึมพำคำอธิษฐานในใจ ขอให้แม่หายป่วยต่อให้แลกด้วยอะไรผมก็ยอม ผมจ้องมองเส้นควันนั้นอย่างไม่วางตา วินาทีนั้นรอบกายผมเงียบสนิท เงียบเสียจนผมได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นตุบๆอยู่ในหู ทันใดนั้นเส้นควันธูปที่เคยพุ่งตรงเริ่มบิดเบี้ยว มันส่ายไปมาเหมือนคนกำลังดิ้นรน ก่อนจะฉีกออกจากกันอย่างชัดเจน มันไม่ได้แตกออกเพราะลมแต่มันเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกระชากควันส่วนหนึ่งให้แยกออกไปทางขวา ควันธูปเส้นที่สองนั้นไม่ได้ลอยขึ้นฟ้าแต่มันพุ่งดิ่งลงมาหาหน้าผมเหมือนจะมุดเข้าจมูก ผมสะดุ้งสุดตัว รีบคว้าขันน้ำมนต์ข้างๆแล้วลาดลงไปที่หัวธูปทันที เสียงสู้ดังสนั่นพร้อมกลิ่นไหม้ที่แปลกประหลาดอบอวลไปทั่วห้อง ใจผมเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมาข้างนอก ผมหอบหายใจถี่พลางมองไปรอบๆห้องที่มืดมิด มีเพียงแสงจากเทียนเล่มเล็กที่สั่นระริก นั่นคือตอนที่ผมสังเกตเห็นนาฬิกาข้อมือ ตอนนี้คือเวลา 02:12 น.อีก1 นาทีจะถึงเวลาในกฎข้อที่3ผมพยายามหายใจให้เบาที่สุด ความเงียบในกุฏิเริ่มเปลี่ยนไป มันไม่ได้เงียบแบบว่างเปล่า แต่มันเงียบแบบมีคนกำลังรอ ผมจำกฎข้อที่4ได้แม่นยำว่าห้ามมองรูปถ่ายอดีตของเจ้าอาวาสนานเกิน7 วินาที ผมจึงพยายามจ้องที่พื้นไม้แทน เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ แต่มันหนักแน่นและมั่นคง ผมตัวแข็งทื่อ ลำคอแห้งผากจนแทบเค้นเสียงไม่ออก บทไหนครับ ผมถามออกไป เสียงสั่นจนแทบฟังไม่เป็นคำ ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วอึดใจ ก่อนจะมีเสียงทุ้มต่ำแผ่พร่าดังลอดมาจากหลังประตูไม้ บทลงทัณฑ์ เลือดในกายผมเย็นเฉียบ ไม่ใช่ชื่อบทสวดแน่ๆผมรีบเอามืออุดปากตัวเองไว้แน่นตามกฎที่บอกว่าให้เงียบที่สุด ผมได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินวนอยู่รอบกุฏิไม้เก่าๆเสียงไม้กระดานลั่นเอียดอาร์ตามจังหวะการเดินที่เชื่องช้า แต่ที่น่ากลัวก็คือ เสียงนั้นมันไม่ได้หยุดแค่ที่หน้าประตู จู่ๆเสียงสวดมนต์พึมพำก็ดังสอดแทรกขึ้นมา แต่มันไม่ได้ดังมาจากข้างนอก แต่มันดังมาจากใต้พื้นไม้ที่ผมกำลังนั่งทับอยู่ มันเป็นเสียงสวดที่แหบแห้งเหมือนคนขาดน้ำมานานแสนนาน เสียงนั้นสวดบทพาหุง แต่จังหวะมันผิดเพี้ยนไปหมด มันลากเสียงยาวจนน่าขนลุก ผมรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนเบาๆจากใต้พื้นไม้กระดาน เหมือนมีใครบางคนกำลังเอาเล็บขูดพื้นสวดมนต์ตามจังหวะที่เขาขยับ ไม่นะอย่าสวดตามมัน ผมท่องกฎที่5ซ้ำๆในใจ เสียงสวดใต้พื้นเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นเสียงตะโกนที่ฟังไม่ได้ศัพท์ มันไม่ใช่เสียงผีแต่มันเหมือนเสียงของคนที่กำลังทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส คนที่ติดอยู่ในที่แคบๆและพยายามจะสื่อสารกับผม ผมต้องหลับตาแน่นเอามืออุดหูเพื่อไม่ให้เผลอออกเสียงตามจังหวะสวดที่บ้าคลั่งแน่น ยิ่งผมพยายามไม่สวดตาม กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากสัตว์ก็ยิ่งรุนแรงขึ้น ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองมาทางผม จ้องมองผมมาจากมุมมืดของห้อง ผมลืมตาขึ้นแล้วก็เผลอสบตากับรูปถ่ายขาวดำบนโต๊ะหมู่บูชา ดวงตาของอดีตเจ้าอาวาสในรูปไม่ได้มองตรงอีกต่อไป แต่มันเหมือนกำลังเหลือบมองลงมาที่มือของผม มือที่กำลังสั่นเหมือนคนสิ้นสติ ผมพยายามเบือนหน้าหนีจากรูปถ่ายนั้นทันที หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ผมนับ1 ถึง 7ในใจอย่างบ้าคลั่ง กฎบอกว่าห้ามมองเกิน7วินาที แต่ความรู้สึกเหมือนเวลาในห้องนั้นถูกยืดออกไป ทุกวินาทีช่างยาวนานเหมือนชั่วโมง ผมก้มหน้าชิดอก สองมือกดแนบหูไว้แน่นเพื่อดับเสียงสวดกระโชกโฮกฮากจากใต้พื้นไม้ ที่เริ่มสั่นสะเทือนแรงขึ้นจนแคร่ไม้ไผ่แทบจะเคลื่อนที่ มันไม่ใช่แค่เสียงสวดแล้ว แต่มันตามมาด้วยเสียงครูด เหมือนมีคนพยายามใช้เล็บแทงทะลุช่องว่างระหว่างไม้กระดานขึ้นมา เสียงขูดขีดนั้นวนเวียนอยู่รอบตัวผม ผมรู้สึกได้ถึงแรงสั่นที่ปลายเท้า เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ห่างจากฝ่าเท้าผมไปเพียงไม่กี่นิ้ว มีเพียงไม้กระดานกั้นกลางเอาไว้ แม่ เพื่อแม่ ผมพึมพำกับตัวเองเบาๆเพื่อประคองสติ ทันใดนั้นเสียงสวดจากใต้พื้นก็หยุดลงกระทันหัน ความเงียบที่เกิดขึ้นตามมานั้นน่ากลัวยิ่งกว่าเสียงใดๆ ผมค่อยๆลดมือลงจากหู บรรยากาศรอบกายเย็นเฉียบจนเห็นลมหายใจเป็นไอขาว กลิ่นธูปหายไปแล้ว เหลือเพียงกลิ่นดินชื้นๆและกลิ่นสาบเหมือนกรงสัตว์ที่ไม่ได้ล้าง ผมมองไปที่ประตูไม้หน้ากุฏิ แสงจันทร์ลำไรที่ลอดผ่านร่องไม้ออกมาเริ่มจางลง มันเป็นช่วงเวลาที่มืดที่สุดก่อนรุ่งสาง แต่แล้วผมก็เห็นบางอย่าง น้ำมันมีน้ำสีดำข้นๆไหลซึมออกมาจากร่องไม้กระดาน ตรงจุดที่เสียงสวดมนต์เคยดัง น้ำนั่นขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆจนเกือบถึงอาสนะที่เด่นอยู่ ผมตัดสินใจรวบรวมความกล้าหยิบกระดาษกดขึ้นมาอ่านอีกครั้งเพื่อดูว่าผมพลาดอะไรไปหรือเปล่า แต่ตัวหนังสือในกระดาษกลับเริ่มเปลี่ยนไป ลายมือที่เคยหวัดนิ่งเริ่มย้วยและหลุดลอกออกมาเป็นเส้นสายดำๆเหมือนขาสัตว์เล็กๆผมจ้องมองด้วยความตกใจ ก่อนจะเห็นข้อความใหม่ปรากฏขึ้นที่ขอบด้านล่าง เจ้าขอสิ่งใด เจ้าต้องเป็นสิ่งนั้น ผมไม่เข้าใจความหมายของมัน จนกระทั่งความทรงจำบางอย่างในหัวผมเริ่มวูบหายไป มันเหมือนมีอะไรบางอย่างมาลบความทรงจำในสมองของผม จู่ๆผมก็นึกไม่ออกว่าเสียงหัวเราะของตัวเองเป็นยังไง ผมพยายามจะเค้นเสียงหัวเราะออกมา แต่ลำคอกลับตีบตัน ผมนึกถึงชื่อผู้หญิงที่ผมแอบรักมาตลอด3 ปี แต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก เหลือเพียงความว่างเปล่าสีขาวโพลนในหัว ความรู้สึกสูญเสียมันกัดกินหัวใจผมทีละน้อย ผมเริ่มลืมรสชาติของอาหารจานโปรด ลืมสีที่ตัวเองชอบ ลืมไปแม้กระทั่งว่าเสียงของแม่เวลาเรียกชื่อผมมันอบอุ่นแค่ไหน ผมเริ่มสติแตก ร้องไห้ออกมาโดยไร้เสียง เพราะแม้แต่ความสามารถในการสะอื้นของผม ก็ดูเหมือนจะถูกยึดไปเป็นค่าผ่านทางแล้ว ตอนนั้นเองที่รูปถ่ายอดีตเจ้าอาวาสตกลงมาบนโต๊ะหมู่บูชากระจกแตกละเอียด ผมเผลอมองไปที่เศษกระจกนั้น แล้วก็เห็นเงาสะท้อนของตัวเองในความมืด แต่ใบหน้าในกระจกไม่ใช่ใบหน้าของนนท์คนเดิม มันดูเลือนลางเหมือนภาพวาดที่ยังวาดไม่เสร็จ เสียงฝีเท้าจากข้างนอกกุฏิดังขึ้นอีกครั้ง มันคือเสียงคนเดินจงกรมรอบกุฏิอย่างรวดเร็ว วนรอบแล้วรอบเล่าจนเกิดลมพัดอู้ ผมหลับตาลงแน่น ภาวนาให้แสงอาทิตย์มาถึงเสียที ผมรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกดูดวิญญาณออกไปทางปลายนิ้ว ทุกความทรงจำที่ทำให้ผมเป็นผมกำลังถูกสูบลงไปในรอยแยกของไม้กระดานใต้ล่าง จนกระทั่งแสงสีทองอ่อนๆเริ่มแตะที่ขอบหน้าต่าง เสียงนกป่าตัวแรกเริ่มร้องจิบจิบ บรรยากาศที่กดดันจนแทบคลั่งมลายหายไปในพริบตา กลิ่นเหม็นเน่าจางลง น้ำสีดำที่พื้นหายวับไปเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น ผมลุกขึ้นด้วยร่างที่หนักอึ้ง จิตใจที่ว่างเปล่าอย่างประหลาด ผมเปิดประตูออกไปพบกับพระลูกวัดคนเดิมที่ยืนรออยู่ ท่านมองผมด้วยสายตาที่ไม่ได้มีความยินดี แต่เป็นความสงสารอย่างสุดซึ้ง กลับไปเถอะ ท่านบอก คำขอของเจ้าสำเร็จแล้ว แต่นับจากนี้เจ้าจะรู้ว่าความเงียบที่แท้จริงคืออะไร ผมไม่เข้าใจความหมายของท่านในตอนนั้น ผมรีบวิ่งไปที่รถ สตาร์ทเครื่อง แล้วเบิ่งกลับบ้านทันที ในหัวมีเพียงความคิดเดียวคือแม่ต้องหายดี แม่ผมต้องรอด แต่ระหว่างทาง ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะโทรบอกข่าวดีกับแม่ ผมเปิดดูสมุดโทรศัพท์แต่กลับไม่พบเบอร์ที่บันทึกว่าแม่ ผมพยายามพิมพ์ชื่อตัวเองในช่องค้นหาแต่มันขึ้นว่าไม่พบรายชื่อ ผมมองกระจกหลังอีกครั้ง ใบหน้าของผมยังเหมือนเดิม แต่มันดูเป็นคนแปลกหน้าสำหรับผมมากขึ้นทุกที ผมกำลังจะกลับบ้านไปหาแม่โดยที่ไม่รู้เลยว่าบ้านหลังนั้นจะยังมีที่สำหรับผมอยู่หรือเปล่า ผมเหยียบคันเร่งจนมิด ความรู้สึกกึ่งดีใจกึ่งหวาดกลัวตีรวนอยู่ในอกจนผมนั้นอยากจะอาเจียนออกมา ผมเลี้ยวรถเข้าหมู่บ้านที่คุ้นเคย ทุกอย่างดูปกติ บ้านหลังเดิมที่ผมโตมาอยู่ตรงหน้า ประตูรั้วเปิดทิ้งเอาไว้เหมือนกำลังรอใครบางคนอยู่ ผมรีบวิ่งเข้าบ้านโดยไม่ดับเครื่องยนต์ด้วยซ้ำ แม่ แม่ครับ ผมตะโกนลั่นจนสุดเสียง ในห้องรับแขกผมเห็นแม่นั่งอยู่บนโซฟา ท่านดูเปล่งปลั่ง ผิวพรรณที่มีน้ำมีนวลขึ้นอย่างอัศจรรย์ ไม่มีเค้าลางของคนไข้ติดเตียงระยะสุดท้ายเหลืออยู่เลย แม่หายแล้วจริงๆคำขอของผมสำเร็จผล แต่วินาทีที่แม่หันมาสบตากับผม หัวใจของผมก็เหมือนถูกบีบจนแตกละเอียด สายตาของแม่ที่เคยมองผมด้วยความรักกลับกลายเป็นความว่างเปล่าและระแวดระวัง คุณเป็นใครคะเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง ผมชะงักฝีเท้า แม่นี่นนท์ไงนนท์ลูกรักแม่ไงครับ แม่ลุกขึ้นยืนพลางถอยหลังด้วยความกลัว ฉันไม่มีลูกชายชื่อนนท์ฉันไม่มีลูกคุณเป็นโจรเหรอออกไปนะไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ ผมยืนบื้อใบ้ พยายามจะหยิบโทรศัพท์ออกมาเปิดรูปคู่ของเราให้แม่ดู แต่พอกดเปิดแกลเลอรี่ภาพ ถ่ายที่เคยมีผมนั่งกินข้าวกับแม่ หรือภาพวันรับปริญญาที่ผมกอดท่าน ในรูปนั้นกลับเหลือเพียงแม่ที่ยืนยิ้มอยู่คนเดียว ช่องว่างข้างกายท่านดูโหว่และบิดเบี้ยวเหมือนมีใครเอายางลบมาถูหน้าผมออกไปจากรูปนั้น ผมวิ่งไปที่กระจกบานใหญ่ในห้องน้ำพลางเปิดดูคลิปในช่องจิตวิญญาณอีกครั้งด้วยมือที่สั่นเทา ผมเลื่อนอ่านคอมเมนต์เดิมที่เคยเห็น แต่ครั้งนี้ตัวอักษรมันชัดเจนขึ้นจนน่าขนลุก กุฏิเงียบไม่ได้เก็บผี มันเก็บคนบนบานที่ผิดสัญญา กฎทุกข้อมีไว้เพื่อให้คุณฝึกยอมรับว่าคุณไม่มีตัวตนอีกต่อไป ถ้าคุณทำตามกฎได้ครบ คุณจะกลายเป็นเครื่องสังเวยที่สมบูรณ์แบบ แลกกับการที่โลกนี้จะหมุนต่อไปโดยไม่มีคุณ ผมทรุดลงกับพื้นห้องน้ำ ความเย็นของกระเบื้องย้ำเตือนถึงความจริงที่โหดร้าย กฎที่ผมทำตามทุกข้อ ทั้งการดับธูป การเงียบใส่เสียงบทลงทัณฑ์ของพระปลอม หรือการห้ามสวดตามเสียงใต้พื้น ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เพื่อป้องกันผี แต่มันคือแบบทดสอบเพื่อดูว่าผมยอมรับที่จะหายไปอย่างเงียบเชียบได้หรือเปล่า ผมหยิบกระเป๋าสตางค์ขึ้นมาเปิดดู บัตรประชาชนของผมยังอยู่ แต่มันเป็นเพียงแผ่นพลาสติกเปล่าๆ ไม่มีรูป ไม่มีชื่อ ไม่มีเลขประจำตัว13หลัก ทุกอย่างถูกลบหายไปเหมือนผมไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้ ผมจำคำพูดสุดท้ายของตัวเองก่อนจะจุดธูปได้อย่างแม่นยำ ขอให้แม่หายป่วย ต่อให้แลกด้วยอะไรผมก็ยอม และตอนนี้ผมก็ได้รู้แล้วว่า อะไรก็ยอมของผม มันคือการที่ผมต้องกลายเป็นคนแปลกหน้าในบ้านของตัวเอง เป็นวิญญาณที่ยังมีลมหายใจ แต่ว่าไม่มีที่ยืนในความทรงจำของใครเลย แม่ผมหายป่วยก็จริง แต่แม่คนนี้ไม่เคยรู้จักลูกที่ชื่อนนท์ เพราะสำหรับโลกใบนี้ นนท์ได้ตายไปในกุฏิเงียบตั้งแต่วินาทีที่แสงแรกส่องถึงยอดหลังคาแล้ว ผมเดินออกมาจากบ้านอย่างคนเลื่อนลอย ผ่านพ่อที่เดินสวนเข้ามา ท่านมองผมเหมือนมองอากาศธาตุ ผมหันไปมองกระจกในบ้านเป็นครั้งสุดท้าย เห็นเงาสะท้อนของตัวเองเริ่มจางลงเรื่อยๆ จนเกือบจะกลายเป็นควันธูป ผมเขียนข้อความนี้ทิ้งไว้ใน Reddit เพราะพวกคุณคือคนกลุ่มเดียวในโลกที่ยังเห็นข้อความของผม และอาจจะเป็นคนกลุ่มสุดท้ายที่ยังจำได้ว่าเคยมีผู้ชายชื่อนนท์อยู่บนโลกใบนี้ ก่อนที่กระทู้นี้จะหายไป และผมจะกลายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความเงียบใต้พื้นไม้กระดานในกุฏิหลังนั้นตลอดกาล ถ้าคุณเห็นคลิปนั้น อย่ากดเข้าไปดู ผมเดินโซซัดโซเซออกมาจากบ้านที่เคยเป็นของผม เสียงประตูรั้วที่ปิดตามหลังดังปัง เหมือนเสียงค้อนประหารที่ตอกย้ำว่าผมไม่มีที่ยืนอีกแล้ว ผมนั่งลงข้างถังขยะหน้าหมู่บ้าน พยายามใช้โทรศัพท์มือถือเข้าแอปพลิเคชันธนาคาร เพื่อดูว่าอย่างน้อยยอดเงินที่เหลืออยู่ จะพอช่วยผมได้ตั้งตัวได้หรือเปล่า แต่แอปกลับขึ้นข้อความมาว่า ไม่พบข้อมูลบัญชีผู้ใช้งานนี้ในระบบ ผมหัวเราะออกมา แต่มันไม่มีเสียงหัวเราะออกมาจากลำคอ ใช่สินะ ผมลืมวิธีหัวเราะไปแล้วตั้งแต่ตอนที่อยู่ในกุฏินั่น ผมตัดสินใจเปิดหน้าจอ YouTube ขึ้นมาอีกครั้ง พิมพ์คำว่าช่องจิตวิญญาณลงไปในช่องค้นหา ผมอยากจะพิมพ์ด่า อยากจะระบายความแค้นที่เอาเรื่องพวกนี้มาแชร์จนชีวิตผมพัง แต่เมื่อผมกดเข้าไปในหน้าช่อง วิดีโอเกี่ยวกับกุฏิเงียบที่ผมเคยดูจนจำได้ทุกวินาทีนั้นกลับหายไปแล้ว เหลือเพียงคลิปไลฟ์สดที่กำลังดำเนินอยู่ ชื่อคลิปก็คือ สัมภาษณ์พิเศษ ปาฏิหาริย์แม่หายป่วย แต่ลูกชายหายตัวไป ผมกดเข้าไปดูด้วยมือที่สั่นสะท้าน ในไลฟ์นั้น พี่อาร์ตพิธีกรชื่อดังกำลังนั่งสัมภาษณ์ผู้หญิงคนหนึ่งในชุดสีขาวที่ดูอิ่มเอิบและมีความสุข นั่นคือแม่ของผมเอง แม่กำลังเล่าเรื่องด้วยรอยยิ้มว่า จู่ๆเธอก็หายจากมะเร็งเหมือนปาฏิหาริย์เหมือนหมอตรวจไม่พบเชื้อแม้แต่นิดเดียว แล้วคุณมีลูกไหมครับ พี่อาร์ตถามตามสคริปต์ แม่ชะงักไปครู่หนึ่ง ดวงตาเหม่อลอยเหมือนคนพยายามนึกถึงความฝันที่เพิ่งตื่น ก่อนจะส่ายหน้าช้าๆ ไม่มีค่ะ ดิฉันอยู่ตัวคนเดียวมาตลอด แฟนก็เสียไปนานแล้ว บางทีปาฏิหาริย์นี้อาจจะเป็นรางวัลที่ดิฉันดูแลตัวเองมาดีมั้งคะ พี่อาร์ตหัวเราะแล้วพูดตบท้ายเข้าโฆษณาว่า กุฏิเงียบอาจจะเป็นแค่ตำนาน แต่ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริงกับแขกรับเชิญของเราวันนี้ คือสิ่งที่พิสูจน์ว่าศรัทธามีอยู่จริง ผมนั่งมองหน้าจอโทรศัพท์ที่เริ่มพร่ามัว ไม่ใช่เพราะน้ำตา แต่เพราะสายตาของผมเริ่มมองเห็นโลกเป็นสีเทาและจางลงเรื่อยๆ ผมมองไปที่มือของตัวเอง ผิวหนังของผมเริ่มดูโปร่งแสงจนมองเห็นปูนด้านล่าง ผมไม่ได้กำลังจะตาย แต่ผมกำลังจะกลายเป็นอากาศ กฎทุกข้อที่ผมทำตามในกุฏินั้น คือกระบวนการลบตัวตนของผมออกทีละขั้น การจุดธูปดอกเดียว คือการตัดสายสัมพันธ์กับวิญญาณบรรพบุรุษ การเงียบใส่พระที่มาเคาะประตู คือการยอมรับสถานะผู้ไม่มีเสียง การไม่สวดมนต์ตามเสียงใต้พื้น คือการปฏิเสธที่จะมีตัวตนในโลกของความเป็นจริง ความจริงที่เจ็บปวดที่สุดกระแทกเข้ามาในหัว กุฏิเงียบไม่ได้มีไว้ขังคนเลว แต่มันมีไว้ขังคนดีที่ยอมเสียสละทุกอย่าง เพราะมีเพียงความเสียสละที่บริสุทธิ์เท่านั้น ที่จะเป็นพลังงานหล่อเลี้ยงให้ที่นั่นยังคงมีความศักดิ์สิทธิ์ไว้ได้ เพื่อรอให้คนสิ้นหวังคนต่อไปมาแลกชีวิตเพื่อปาฏิหาริย์ครั้งใหม่ ผมพิมพ์ข้อความสุดท้ายนี้ลงใน Reddit โดยแรงเฮือกสุดท้ายที่ผมมี ตัวอักษรบนหน้าจอเริ่มกลายเป็นภาษาที่ไม่มีใครอ่านออก ผมมองเห็นเงาของตัวเองในกระจกรถที่จอดอยู่ข้างทาง มันไม่ใช่เงาของนนท์แต่มันคือเงาของใครบางคนที่กำลังสวมชุดพระสีซีดจาง ยืนถือไม้เคาะประตู เตรียมตัว แล้วก็รอเวลา 02:13 น.ในที่ไหนสักแห่งที่มืดมิด ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมกุฏิถึงชื่อกุฏิเงียบ มันเงียบ เพราะคนที่เข้าไปที่นั่น ไม่เคยมีใครกลับออกมา พร้อมกับชื่อของตัวเองเลย แม่ครับ ยินดีด้วยนะที่แม่หายป่วย แต่เสียใจด้วยนะ ที่แม่ไม่เคยมีลูกชื่อนนท์ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ครับ โอ้โหต้องบอกว่าตัวของนนท์เนี่ยยอมเสียสละเพื่อแม่จริงๆนะ โอ้โหถ้าเกิดว่านนท์ไม่ยอมไปที่กุฏิเงียบคุณแม่ก็อาจจะไม่หายจากการเป็นมะเร็ง แต่เมื่อแม่หายแล้วเนี่ยแม่ก็ดันกลายเป็นคนที่จำลูกตัวเองไม่ได้อีก เรื่องนี้เนี่ยมีความน่ายินดีแล้วก็น่าเสียใจไปพร้อมๆกันเลยนะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเพื่อนๆจะยอมเสียสละแบบนนท์ไหมสามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ